คุณพร้อมที่จะไขปริศนาไปกับเราหรือยัง ถ้าคุณพร้อมเรามาลุยกันเลย กับ Arthur Hell ภารกิจไขปริศนา ไฟล์ สี่จุดหนึ่ง ตอนปริศนาขวดยาพิษ
<coughs> นี่ฉันอยู่ที่ไหน ทำไมฉันถึงคอแห้งขนาดนี้
หญิงสาวฟื้นขึ้นมาอยู่ในห้องที่ปิดตาย ร่างกายเธอขาดน้ำเป็นอย่างมาก เธออาจจะตายได้ภายในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง หน้าจอแสดงผลแจ้งเตือนว่า เธอจะต้องเล่นเกมนี้และผ่านมันไปให้ได้ ประตูถึงจะเปิดออก ในห้องมีน้ำหกขวด แต่มีอยู่ขวดหนึ่งที่มียาพิษผสมอยู่ และจะสามารถฆ่าได้ทั้งคนและสัตว์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตัวช่วยก็คือ มีหนูทดลองเพียงสองตัวเท่านั้น ภารกิจนี้ หญิงสาวคนนี้จะต้องหาขวดยาพิษนั้นให้ได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เธอจะทำได้ไหม และพวกคุณจะช่วยเธอได้หรือเปล่า มาหาคำตอบได้ในคลิปต่อไป ไฟล์ สี่จุดสอง ปริศนาขวดยาพิษ